สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ กลับมาแล้วหลังจากที่ไปซื้อซีน ไปซื้อซีนไปซื้อซีนกลับมาแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้อง อันทีมงานมาเป็นพี่น้องทีมงานอยู่นี่ล่ะเนี่ยเพิ่นว่าเห็นจานลอยหมันเพิ่นว่าบ่มีแนวมากินบอกก็เลยไปเอาซีนนะครับนะครับเซียวน้ำเพิ่นโอนเงินมาให้อันซื้อเครื่องเสียงนะครับ ก็เลยไปซื้อซีนมาสู่อาจารย์นักดนตรีกินป้าอาจารย์เฮาเห็นรายการใช่มาฮอดแล้วพากันกินไปเนี่ยนี่สิไปไสเนี่ย
ที่ไปซื้ออันลวดดักหนูให้พ่ออาทิตย์ครับ
เจ้เห็นผักหอมซื้อมาจักห้าบาทเลยเด้อ
ครับครับ
ไม่เฮ็ดเจียว
ครับ
ลืมผักหอมบ่แม่นลืมมันบ่มีอยู่อันร้านขายสิน
ครับ
จานจานเปียกมาแล้วครับจานเบิดไปเฮาไปไปซอยไป
ครับ ครับครับ
ไปช่วยไปช่วยพี่สมหมายไปใส่แล้วเนาะมาเด้อมาเด้อไปซอยเด้อไปพี่น้องครับบัดเนี่ยไม่อยากเนาะทางนี้เนาะเฮวไปไปอย่าดูเขา
ว่าแม่นเนื้องัวไปขาวอยู่ไหม
คอยไปธนาคารอยู่ไป
เอาไปให้ไปเฮือนแผลสันเด้
ไปเอาเงินให้การใช้อยู่เพราะนั้นมีพี่น้องโอนมาให้ คักหลายยังวะขาขึ้นขนาดการใช้แล้วนี่
มันคักจะเป็นแน่เนาะ
เอาไปกันกินข้าวอีหลีติเดี๋ยวนี้คือว่าตำบักหุ่งบักหอยแล้ว
ตำบักหุ่ง
ติ
ไปไปซอยเอิ้นจานเบิดไปซอยไหม
โอ้
จานเบิดไหม
เพลงเพลงหยังก่อน ขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย
อันโคดาเป็นบ่โคดาเอาเพื่อนที่เป็น
แม่นแม่นครับน้องส่วนนั่นแหละ
อ๋อส่วน
กินข้าวไปเนี่ย ไปซื้อซีนมาท่านบ่เนี่ย
มีหมอลำบ่ได้บ่เคยยะ
คาน
เรื่องตีกันบ่ต้องห่วง
เออมือซอยมาแล้วมือซอยว่าสิออมหาผักซี่บ่ได้มื้อแลง
อ้อมนี่ใช่บักขามบ่
อำนี่คือใส่บักเว้ยอำนี่ใส่ผักซี่ตัวจานผักซี่
อ๋อน้องงัวบ่คือสินงัว
ซีนซีนตัวนี้ได้ซีน
อันอันใช่บักขามนั่นบ่
บ่เช็ดข่าว <laughs> บ่ใส่หรอกเช็ดข่าว
ว่ามันจะใช่บักขามนั่นไหม
ป้าสนะเออผู้ผู้เพิ่นสิกินก็กินอยู่ดอกผู้เพิ่นอิ่มแล้วก็สร้างเพิ่นผู้ใดอิ่มก็สร้างเพิ่นให้เพิ่นอิ่มโลด
อันนั้นอันนั้น บ่สิขอจักอันน้อยพ่อแฟนขั้น
เฮ็ดสิหลอดบ่
ขั้นสมนะ
กันสมอยู่ได้กันไว้มีผู้ใดกินจักเทื่อ
แม่แล้วเฮ็ดบ่แซ่บมือบ้านฮอดบ่พอฮอดเกียร์เสาสมพอดูซะนอนเอาซะ
ป๊าด
อัน
ปลูกบักไงเขากินจนเบิด
เบิดแล้วมันบ่มีหยังกินแล้วบางขั้นสมข่อยข่อยว่ามันเหม็นกับมือมันมันเป็นเป็นสมกับมือนะเหม็นไม่ข่อยข่อยเคยกินที่โรงบ้านข่อยยังข่อยบาป
มัน มันจะออกจาง
มันจางอะไรมันบ่พอเกียร์
เออ เออเออ
ปุ๋ยก็บ่พอกระเทียมก็บ่พอ
โอ้ มันยังไงวะเนี่ยครับว่างแล้วติคลิปตั้งนั้นว่างแล้ววะโอ้เห็นว่าเขาเจ้าให้ข่อยตอนนั้นที่ว่าไปเอาซีนยังคือดนแต่ว่าสันว่า
ว่างแล้ว นี่
ไปเอาเงินให้ไอ้กันใช้อยู่
โอ้ยมันแต่เนาะมือนี่มันแล้วมันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กันใช้แต่พันหนึ่งอยู่
ได้ ได้พันหนึ่งจบแบ่งหาหน่อยอีกแล้ว
อืมอืม
มาพอแต่แนวนี้ทะนอมือนี่ โอ้
นี่เด้
ขอบคุณครับ
จากไอ้ฮักจาก ยู เอส เอ ไอ้ฮักจากร้อยนี่ล่ะ
ขอให้อัน
เพราะเราฝากให้กันใช่แน่เพิ่นว่า
ขอให้อันไอ้ไส้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป
ครับ
ให้มาลอยให้มาพันหนึ่งให้คืนจักพันล้านกันแล้วกันครับผม
ครับ อีกห้าร้อยในของสร้างอันนี้
โอ้ครับผม
ของผมมีป่ะครับ
อันของอาจารย์เมื่อกี้มาขึ้นในสองพันแล้วมันก็เลยบ่ให้ <laughs> ฮิวอ้าวได้แล้วเด้อไอ้เด้ออาจารย์ให้แล้วไอ้การใช้เพิ่นเอาไปแล้วนะครับ
หมายเลข
ฮะโอนแล้วบาทนี้โอนแล้ว โอนให้กันแล้วทั้งนั้น
ธนาคารหยังกรุงไทยครับ
อืม ไปเดี๋ยวไปซอยซีนครับอาจารย์เบิร์ดก้อนบาทนี่ไปเด้ออาจารย์เด้อใส่อาจารย์มงกุฎคือว่าจะกินข้าวจะกินข้าวอยู่
เก้าแปดหก
เขากินเบิดสุคนละที
สองเก้า
พอหวังว่าจงไว้จักหน่อยเด้อเพราะได้ขั้นสม อาจารย์เบิร์ดแล้วจัดการแล้ว ให้อาจารย์เปียกซื้อผักหอมมาอยู่มาเฮ็ดแจวเพราะได้จุ เสื้ออันเสียดมาอยู่เด้สิอ้อมน่ะมื้อแรงสิไปซื้อผักซีมาอ้อม
ค่อยค่อยว่าสิไปว่าบ้านก็ไป
เอาไปอ้อมกับเอารถซะนะขอบ่อ้อมแล้วกันจะเอารถ จะเอาเลย
บ่มื้อนี้เที่ยวเขาเจะสอบคำ ได้
เออขันความซ่อมคำผมสิเอาผักซี่มาอ้อมใส่เพราะผมอัน
เจ้าเจ้าคือบ่ซื้อผักมานำรถเจ้าบ่ได้
มันบ่ทันเปิดนี่แม่นอยู่นี่แม่ร้านนี่แม่
โอ้ร้านนี้บ่ห้ามือเพิ่นก็บ่เปิดเพิ่นบ่ขายดิ
แม่น เปิดมื้อนี้เปิดอยู่เห็นเห็นเขาเจ้าเตรียมอยู่แต่แรงๆอ้อมใส่ผักซี่ไปซอยสิ้นหัวหน้า
อ้อมโหลดเทศเลิกทำ
กุมารน้อย
ที่นี่เลยติ
สิ้นสิ้น ตัวจักสิซื้อหยังเนาะ
มาบักเบิดไปแล้วไป
จักสิซื้อหยังได้เด้อเนี่ย เออ
กินจะได้กินอิ่มแล้ว ไปล้างรถ
แน่ผู้ถาม
สวัสดีครับพระเอกครับ
โอ้ยครับสวัสดีครับ
พระเอกน้อย
สวัสดีครับพ่อพญาครับ
ผู้ถามกินจานร้อยกินหยังจานร้อยกินหยังซื้อซีนมาพอดีอิ่มซ้ำบางทีล่ะเป็นตาสั่งเนาะ
ไป
สั่งคนว่ะ
คอยซื้ออัน สิหลอดเมื่อกี้ก็จันวะใจหลวงตำหงจะไปล้างรถแล้วป่ะเนี่ย
เออ เออ
ไปล้างรถ
เอาสั่นมืออื่นจังสิไปเบิ่งเครื่องเสียงมืออื่นเนี่ยร้านลูกพี่เนี่ยร้าน ร้านบุญธรรม
อยู่ใส่
เนี่ยยุโกสุมเนี่ย
อ๋อเออจัดไปจัดไป
เออมืออื่นสิไปเบิ่งนี่ใกล้ๆเนี่ย ว่าถ้าสร้างนะสร้างไปก็บอดอยู่มานี่
ว่าสิล้างรถนี่ไหมเพื่อสิล้างใส่สี่พันนี่
โอ้ยไม่ใช่โดกล่างรถวะสี่พัน โอ้ย
เขาเขาโอนเงินซื้อๆแต่ว่า
ล่างรถได้สี่พันมานะ
ยากง่ายก็สิเฮ็ดเอาดอกค่อยเฮ็ดเอาดอก
อืม ไป ไปซอยก่อน
กินแม่กินแม่มันเบาเหรียญได้อีดีเลย
กินข้าวไปแล้วก็
แล้วซีนแม่
ดึกทีเดียวเลย
เอ
จัน
อกินข้าวเท่าเดียวแล้วจะมาดึกเลยจะมาซ้อมเลยไป มันจะไง ไปไปอาจารย์ไปพร้อมแล้วกลับไปลุยเลยเฮ้า อาจารย์แม็กกี้ ลวกให้บ่เดี๋ยวสิลวกให้ ลวก กินบ่ลวกอ่ะ
บ่บ่บ่เป็นหยังเพราะว่าผมมัน
โอ้เศร้ากินสิ้น
ผมตักผักกะเพราให้แล้วมันเลยกินอีแล้วของหัน
อืมเพิ่นเศร้ากินสิ้น
พออยู่อยู่ อ่าครับเพิ่น
เศร้ากินสิ้นแล้วอีหลีหรืออีหลีนี่โอ้ โอ้เพิ่นเศร้ากินสิ้นแล้วอาจารย์ เอาเอาเอา ไปสันไปโอ้ไปอย่างน้อยท่านั้นเนาะ พระอาทิตย์ ยามหนูติ ไปไปไปมามาซีนมาละเด้อ ไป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 จุผู้อันผู้พ่ออาทิตย์เด้อผู้เพิ่นอยากกินซีนนะ พ่ออาทิตย์เพิ่นออกไอเดียมานี่ว่าอัน เห็นจานลอยหมานว่าซั่นเอาซีนมาจ้ำโลดมันยังไงว่าซั่น เรื่องไปแวะธนาคารให้อันไอ้ทั้ง ยู เอส เอ นำนะครับไอ้ฮักทั้ง ยู เอส เอ เพิ่น อัน โอนเงินมาให้เมื่อวานนี่ก็ซื้อไก่ต้มแล้วนะครับแต่ว่าหังบ่ทันได้ไปเอาเงินเลยไปเอามื้อนี้มันก็เลยช้าแน่ นะครับ จานเปียกซื้อผักหอมมาให้อยู่ว่าจักนะมามามาบัดนี้ เนื้อใหม่ๆงามๆพี่น้องเอ้ยนะครับ อัน เพียอุอุจานเดี๋ยวผมสิอันนี้อยู่ ผมเสียต้มหน่อยอีกอยู่ โอ้ยบีตัวนั้นอย่าใส่เด้อ มันมันเสียแล้วผมเบิ่งแล้ว นั่นมีมีบีขวดน้อยอยู่จาน เสียปะ มันก็เป็นอันฟ้องจังซั่นซะนะ
ผมเอาแบบผมฟักไอ้ผมต้มไอ้เนี่ยก็ พวกดีนะ
โอ้
ผมเอาใส่นี่เลย
แม่นนะ
เออผม
เอาขวดน้อยไหมผมนั่นน่ะขวดน้อยๆนั่น
ผมเองนะ
ขวดน้อยเอามาใส่อันเบิดก่อนนั่นเออเอา นี่ครับพี่น้องครับซีนสองโล นี่เพียเนี่ยอาจารย์อุ ข้าเจ้าสีอัน
เอาตรงนั้น
เอาเอาไปเอาไปลวกก่อน เนี่ยนะครับ อัน สิว่าสิออมใส่ผักซี่มาแรงน้ำซะเด้ ขันบ่เบิดก็สิออมใส่ผักซี่น้ำซะเด้โอ้ยตอนซีนนี่ไหมโพดแต่ว่า ยำเลยเตี่ยบ่ตาแจ้วเลย ว้าวเนาะ ยากแต่มีเขาตัวนั้นตัวนี้ ขันบ่มีเขาก็กินเบิดตัวเลยตัวนี้ เออจานเบิดมาแล้วมักอีหลีครับพี่น้อง ใส่ละพออาทิตย์มาเถิด เอาพ่อแหลมนั่นพ่อแหลม ต้มหน่อยเด้อพ่อเด้อ ปุ้ยตอนสิ้นอาจารย์เบิดพี่น้องเอ้ยเปิดโถ
มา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 
มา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 เด้อบัดนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ สุกูสุคนพี่น้องเอ้ย เออ มาด้านบัดว่าสิบ่ได้กินน้ำกันอีกเด้อขันมามานั่นบ่ไปซื้ออีกเด้อ <laughs> จานบุตร เอออย่ามาจมนะ บัดยามกินแล้วบัดจังสิมาอัน จมหาบ่ได้เด้อ ตอนซื้อมาบ่เล่นตัวกันน่ะ เอิ้นกันเบิดทุกคนเลยเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ มามาพอมาพออาทิตย์นี่แหละเราเป็นคนอันอยากกินเสี้ยนมื้อนี้ฮะน่ะ มาจานต้มน้อยข่อยแน่นี่ ขอเสียต้มน้อย โอ้ยเพีย มีใบประกูดใบประกูดใส่เจียวบ่ อือเอา ขอเสียต้มน้อยขอจักอันสองอันนั่นนี่
ฮ้อนบ่นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกองจูนปูนเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะซีนไหมเอ้ย
อะไร
เอาเดี๋ยวต้มน้อยก่อนบัดนี้อุ้ยบาดนี่มามามาพอจะวางมาดูเร็วดูเร็วอยู่หันอยู่หันเอาเจ้ามาบัดนี้
แน่ เอาลงดู
ผมไปพูดใส่นะ
ใส่ละไม่ใช่อัน
น้ำปลา
ไม่ใช่ดูก
ซีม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 มันอยากตัวแก้วพอดีไป
อันนี้ช่วยอะไรอาจารย์นี่
จังสิ
ขอจะไปลวกก็ด้วย
น้ำปลาใส่ป่ะ
อันนี้จะเป็ดต้มน้อย
ส่งส่งส่งมา
นอกพออาทิตย์ เอาเอาไปจุตัวนี้โอ้ยสวดหมูกุกเลยใส่ละเบิดละครบแล้วบ่
จางบ่
มามาเด้อทุกคนมาเนี่ย
เอินกันมาเอินกันมาเด้อสุขุสุคนเด้อ
มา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 คือแกนแถวที่เอาเมียเอา
นั่นแม่เพียไหม
มีเปียบ่ใส่อีก
สักลิน
นะครับเอาเปียใส่อีกนะเอาเปียใส่อีกนะมัน
พุ่นเพียอยู่พุ่น
เรียบไปแล้วครับ
เพีย
เดี๋ยวบ่ได้สิ
ได้ไหมขอเอาไว้หันไหมเพียไหม
สวยเด้
มันเขียนมัน
ถือมานำ
มันมันมันเขียน
โอ้เข็มตาสวดเลยว่ะ
มามาไปกัน
เข็มบ่เข็มบ่
เข็มหัก
ว้าย
เต็ม
อ๋อ
โอ้ยเอาเด้อปาดลงมันสุกแล้วปาดปาดลงอีก
ลองเบิ่งแล้วพ่อจะบูดยัง ยังถือขวดน้ำปลามาอีกอยู่น่ะ
เอาเอาบีสิขันเข้มมันน่ะ
บ่แม่นบีอันบีแล้วเซน้ำปลา
นี่ผมก็ผสมน้ำปลาแล้วมัน
เออ
ดีใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ดี
บ่กวาดกวาดตัวบีมันแม่บ่ยบุเจ้าไว้ใส่
เอา อันนี้น้องง้อพ่อจะแหลมมาตัวนี้
บ่จะเจ้าใส่
เออแม่น
โอ้ยคักคักน้องเมีย
น้ำปลาสิมันมันสิกวาดบีไหม
น้องเมียน้องเมีย
เอาดึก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 
นี่เอาเอานี่ไปใส่นั่นนี่ซอยใส่นั่น
อันนี้ผมเสียไปล้วน
เอาโคกบีตีลงหันแม่นว่า
ยังไงซอยใส่นั่น
เต็มแล้วพ่อต้นเอาไว้ถ้าออม
โอ้ยแกแม่นน่ะแม่กับมันสิ
ไปซื้อผักซี่มาออมกันบ่เบิด ครับผม เอาหยมหยมพ่อจะหวังหยม ไม่จะดูถ่ายกินลวกน้ำควายแล้วเจ้า ไปจะได้เข้มบ่
เข้มแล้วเนาะ
นั่น
เออ
พ่อจะบุด
เข้มบ่จัน
ว่าไม่กินบ่ระเบือกับบ่ปัน
มีบัดนี้
ว่ากัน
แบ่งออกเฮ็ดไหม
การเจ้าว่าจำเป็นจะเฝ้าใส่น้ำปลา
อะไรแล้ว
อืม บีป่ะนะ
ดีดีดีเอาขึ้นเป็นใส่
บีผสมมันพก
ดีแล้วดองน้ำปลา
แล้วดองน้ำปลาไว้แห้งเข้มไปนานแล้ว
ดีดองน้ำปลามาใส่กับ
ไปไปไปต้มน้ำน้ำถึงน้ำมาใส่ผสม
เอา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 ยาวโลดยาวโลดเข้มก็ตามเดี๋ยวผมสิต้มน้ำร้อนมาใส่ให้ ขอลวกก้อนสั่น อืม มาเด้อมันจะโดกเด้อมาแล้วเด้อต้มน้อยมาแล้ว
นี่แม่เนาะไอ้
เออนั่นเอาน้ำใส่นั่น ลงนี่เลยตัวนี้
หาอะไรมันผสม
ใส่อาจารย์เปียกมาแล้วมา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 
มันไม่ได้หยัง
มามามาลงมาเด้อบัดนี้เด้อ
หาอะไร
มามามาใส่ละจับด้วย
หาอะไรต้องได้ร้อยสอบ ไหน
เอาอาจารย์ไปกินนะ
เอออาจารย์ไปจิตเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
เล่ากินบ่นี่
สุกสุกแล้วกินกินกินนะ
มาเด้อมาเด้อสุกแล้วก็มีเด้อ
แล้วกินสุก สุกแล้วอาจารย์มาสิ
อ่ะโอเคครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนะครับขอบบุญขอบคุณ นะครับ เสี่ยวหักเสี่ยวแพงนะครับเสี่ยวน้ำนะครับเมื่อนี้ก็ได้ไปซื้อเสียนมาสู่อาจารย์นักดนตรีกินกันอีกนะครับ
หน้าอยู่หน้า
สี่สิบห้า
นะครับเลี้ยวคาบเลี้ยวเว้นไปอีกมือหนึงนะครับพี่น้องครับเอาจวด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  ซอยจุอีกแล้วว่าสันว่า
หน้าข่อยไม่แห้งบ่มีน้ำคืออยู่นี่จำได้ดิ
ขอบคุณได้ไส้ทั้งยูเอสเอน้ำเด้อนะครับ จัดให้แล้วจัดให้แล้ว อันนี้
จังกี่ไรกี่ร้อยสิบ
สิ้นตัวนี้ก็เซี่ยวน้ำนั่นละนะครับ เพื่อนไหนมาก็เลยไปซื้อซีนมาสู่อาจารย์นักดนตรีกินนะครับได้มาไล่มาขึ้นนี่ละนะครับกินน้ำกันคือเก่าหักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเอา จวดจวดหาหมองกินข้าวก้อนบัดนี่ ถ้าได้กินข้าวเศร้าอยู่
มามามา
เอาหน่อย
มามาอาจารย์มาเบิดสุกคนละบ่ทั้งนั้นมาเด้อ
มามา
อ่ะเอานั่งนั่งพ่อนั่ง
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มว่าได้ได้ได้มาได้มาได้พี่มา
อย่าเปล่าดิ โอ้โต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 ไปแล้วว่างันไหมเจ้าบ่สนใจข่อยข่อยเลยมาทั้งพี่
มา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 จะเพิ่มไทยไหม
ข่อยช่างเจ้าแล้ว
จะเพิ่มขอมา
ช่างเจ้าแล้ว เอาเขี่ยออกจานเฮาตัวนี้
มาอาจารย์สูตรสุกทั้งหมด
ให้คนดังได้เออ ต้มหน่อยกับซอยจุป๊าดพอยังบดมันคือคำใหญ่แต่เบิ่งน่ะพ่อ
ครับในวันตอนนี้
เตี้ยโอ้จานเบิดเราซอยเนาะ
ตอนตอนไง
แบบเบิดหวานจังเต็มคำ
โอ้
จานเบิดเราซอยเราซอยเอาใจเจ้าของเลยเดี๋ยวนี้
แม่นเนาะปาดมันเป็นสิปิ้งไม่เบิดพุ่นไหม
อืม พูดน่ะพูดน่ะ ปื๊ดโตใส่พ่อใหญ่บังเจ้า ปื๊ดปานสิปิ้งว่าซั่นพ่อใหญ่บังว่า
พุ่นไหม
เออโอ้ยบ่แม่นเด้อกันปานนั้น
แม่นแม่นบ่ระเบิด
เอาเคียงไปพ่อไป ยกเคียงกับมีดไป
บ่เอาข่อยเอาตอนเดียวตรงเดียวเศร้าข่อยเศร้าเลย
ปื๊ดนี่นี่ ปื๊ดตอนไป ตอนเสียนพ่อใหญ่หวังพี่น้องเอ้ย ห่วม โอ้ย เอาเอานี่นี่ผู้นี่ผู้พ้นซอยเองนี่นี่นี่ผู้พ้นซอยเองนี่เอาเอาเอา
เพิ่นต้อยถือไก่เพิ่นน่ะ
อืมอืมเอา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 
ฝีมือไฟฝีมือมัน
เออซอยเองกินเองตัวนี้ซอยเองกินเองนักเรียนพอเอาเขียงมาซอยเองเด้อ เอาขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องว่าในคลิปนี้เอาซับนี่แหละครับสบายดีอยู่ดีเมี่ยงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย